สวัสดีครับมานาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่องของเรานะครับเสือเข้มฟิชชิ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ มากับน้องอาชินะครับนี่วันนี้เราจะมาตกกระพงกันนะครับ บรรยากาศบ่อนะครับ นี่ครับนี่นะนะกำลังเตรียมของอยู่นะครับ อยู่ที่บ่อนะครับ บ่อชมทุ่ง ฟิชชิ่งนะครับบ่อกระพงนะครับนี่มีอาหารเครื่องดื่มขายด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มากับน้องอาชีครับน้องอาชีวันนี้มาอาชีมาทำอะไรครับ
มาจุกปลา
ปลาอะไรครับ ตกปลาอะไร
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรล่ะ
ปลากระพง
โอเค นี่นะครับเหยื่อของน้องอาชีนะครับ เอาไว้น้ำเช้านะครับ <laughs> เอาน้ำเช้าก็พอนะครับน้ำบ่ายไม่ค่อยเน้นนะครับ อาชีนะครับอันนี้คือเหยื่ออะไรครับ
เหยื่อปลายาครับ
โอเค เอาไว้ตกปลาอะไรครับ
ตกกระปลากระพงครับ
โอเคครับอ่าวางลงครับ โอเคนี่คือเบ็ดนะครับเบ็ดดอกอาชีนะครับเป็นเบ็ด อ่า ขนาดเล็กนะครับห้าฟุตนะครับ เป็นเบ็ดตก อ่าปลาหมึก
กระพง
ตกปลาหมึก
ตกกระพง
โอเคตกกระพงก็ได้ครับนี่ครับอุปกรณ์เราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับกำลัง นานะกำลังทยอยกันเข้ามาครับ ครับนี่คือบ่อที่เราจะ ตกกันนะครับเดี๋ยวรอเวลาก่อนนะครับนี่ครับน้องอาชีนะครับเตรียม อุปกรณ์แล้วนะครับ ก็เหยื่อยางด้วยนะครับตอนนี้ ตอนน้ำเช้าครับ น้องอาชีเตรียม เหยื่อยางหัวจิกสิบกรัมนะครับ นี่ เตรียมเรียบร้อยครับเหลือรอเวลานะครับ เดี๋ยวลงเหยื่อพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวนาก็เตรียมตัวด้วยครับ ทุกคนกำลังเตรียมตัวกันนะครับ
ไม่หรอก
เอาชี้ขยับไปอีกนิดนึงครับขยับขวาไปอีกชี้ขยับไปอีกขยับไปอีกโอเคพอครับโอเคพอ
ไม่เข้า
อ่าเริ่มครับเริ่มครับอาชีเปิดเบือ อาชีโยนมาทำไมชี้มาทางนี้สิเอาหมุนหมุนชี้หมุนมา เอาหมุนมาชี้ถอยมาหาป๊าป๊าครับ หมุนมาหาป๊าป๊าช้าๆครับไม่ต้องรีบครับ อาชีหมุนมาหาป๊าป๊านี่ อาชีมองเหยื่อครับ เออ
ปลาแล้วหนูตัว
ไม่เป็นไรเบาๆลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับอาชีหมุนมาแล้วครับหมุนมา ตรงๆนะอาชีโยนตรงๆนะครับ โอเคอาชีถอยมาอีกครับ อาชีถอยมาหาป๊าป๊าอีก โอเคพอ
ไม่ได้ปลาเลย
ไม่เป็นไรอ่าโยนใหม่นะครับ เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ อ่ามองข้างหน้าโยนตรงๆดูตรงๆโอเคครับ นายกอู้โดนแล้วครับอาชีโดนแล้วครับ น้องอาชีโดนแล้วครับ เอ่อยกคันครับชี้ยกคันครับชี้ยกคันนะครับโอเค อ่าน้องอาชีโดนแล้วครับ อ๋ออ่าหมุนมาหมุนมาชี้หมุนมาครับ หมุนมาโอเค โดนแล้วครับ
หลุดหรือเปล่า
ยังยังครับยัง โอเค เดี๋ยวได้ป้าป้าที่ตักให้นะครับ
มามาเร็ว
มาที่มานี่
มาจังมา เร็ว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 
ครับครับครับ นี่ครับ
เร็วเร็วนั่นไง
โอ้
เย้
ได้แล้วครับเป็นไงชี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าออกให้ก่อน
เอาใหม่ทีนี้เอาใหม่ได้ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวป้าป้าปลดให้
โยนจริง
ครับปลากระพงน้องอาชีครับ เยี่ยมนะครับ
เรียก
โอเคครับ นี่ครับอ่าน้องอมเดินนะครับ หมุนมา
ที่นี่ที่จะโยนเอง
โอเคครับ โอเคพอ เบาๆเบาๆครับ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  เบาๆนะครับเดี๋ยวเบาๆที่ตักให้ เบาๆเบาๆครับเบาๆครับ น้องอาชีกำลังวัดครับ เบาๆค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่งดึงอย่างนั้น อุ้ย
รถ
Oh no, the car exploded!
ดูเหยื่อครับ
ไปเลี้ยวคันนี่เหรอ
ดูเหยื่อครับ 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 ช้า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 หมุนช้าช้าครับ หมุนช้าช้าอย่าหมุนเร็ว หมุนช้าช้าครับ หมุนช้าช้าหมุนช้าช้าครับ หมุนช้าช้าครับ ช้าช้ากว่านั้น ช้ากว่านั้นครับ ช้ากว่านั้น
นี่เหรอ
ช้ากว่านั้นครับ โอเค หมุนแค่นั้นแหละ แค่แหละ แค่นั้นแหละ อยู่ตรงๆนะครับ โอ้พันซ่า รอบนี้ก็ได้ครับ จะตักให้ อืม อึ๊บ อึ๊บ ช้อนครับ ครับผม จะวางเลยครับ อ่าโยนดีๆครับ น้องอาชีหาปลาต่อครับตอนนี้ นานาก็ยังหาปลาต่อเหมือนกันครับ
ปลาเรานี่เหรอ
โอ้ตกไปด้วยครับ ได้ยินเสียงเพลงไปด้วยครับ ตอนนี้ปลากระพงยิ่งได้หนึ่งตัวอยู่นะครับ หมุนดีๆครับหมุนดีๆ
ยังไง
อันนี้ครับปลาตัวที่สองของอาชีนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายนะครับ นี่เฮียทำให้ครับ
เออป่าเนี่ย ป่า เต็มปากเต็มคันเลย อาชูเบมา
<laughs> นี่ครับ น้องอาชีครับ อาชีเยี่ยมหน่อยครับ เยี่ยมหน่อย โอ้ปลากระพงนะครับปลากระพง
กระพงกิน
โอ้กินนะครับโอ้กินเหรอครับ
ได้
ครับตอนนี้ครับน้องอาชีเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อยานะครับ แล้วก็โหลดสายเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ เปลี่ยนมาใช้ลอกเบสนะครับ น้องอาชีอ่าน้องอาชีครับโอเค ดูด้วยครับอ่าฟู่ก็ดึงฟู่ก็ดึงนะครับ อ่าฟู่นิดหน่อยอ่าแก้สายด้วยแก้สาย ได้ได้ยัง
ใช่แล้ว
โอเคค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุน
ปลากระโดดขึ้น
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น อยู่เฉยๆครับดูเหยื่อครับดูเหยื่อ มานั่งแล้วครับน้องอาชีนั่งแล้วนะครับ โอเค หมุนช้าหมุนช้าครับ นี่ครับ นี่ครับผลงานน้องอาชีครับมาวันนี้ครับได้สองตัวกลับบ้าน นี่ครับ สองตัว บ่อเหมา นี่ครับปลา ผลงานของน้องอาชีนะครับอืมใครตกได้ครับ โอเค ได้ถือว่า ได้ปลาไปทอดกินครับตอนเย็นนะครับ วันนี้ครับ
อัดครับ
<laughs> เอาวันนี้ครับ วันนี้ไปบอกกับบ้าง ครับผม อ่าเดี๋ยว
จะกลับบ้านแล้วครับ
เราจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะครับทุกคน
วันพรุ่งนี้นะครับ
นะครับ <laughs> เอาบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่นะครับนี่ครับปลาของอาชีครับ
โอ้ยปลามันก็ไม่ได้
<laughs> โอเคครับ